เมียกำลังข oh, ึ้นมองมองชีวิพากผัวโอ้ามันเก่งแล้วคเรื่องงกไม้นดีกี่ชีเก่ามอจะดีเลยมอเลยอจอฮ่าฮ่าฮ่า่าฮ่าฮ่าย่าฮ่าฮ่าฮีา่โออ่าาาา่่า่่อโอ้่า่ฮา ันหนหมากดิบเควยหู้แล้วเฮ้ยพอพอโอ้ยหมากดิบปะจ้าหมาูหาูอ้ยคายหู้เลยเขาสีแพนการให้จุ่มจับกะคืนไปกินสม่เทิงคุเดกำลังางจอมัไปชาวงาไหมมันสิดิบเลยนแห้งก็เลยโอ้ยคยชันนะโวบอกให้พาหมากดิบ ฟินจะได้กินเยอะมาเราบ่เคยผ่าดอกดิบเจ้าอ้อนบ่ได้บ่มีดอกมายิบนะไอบ่งนี่ล่ะมันสุกมดแล้วพี่น้องบ่พ่อบ่เคยมูนี่โอ้พอแล้วพอแล้วมาดลงมาลง Mang <laughs> lại nè. đi ô tô đi. Nó chả mang nhạc kín. Bố đá. kín thùng bố mò đuổi. tiêm kìa bố thân lẹ hòn khí đi. Hồi nãy bố tiêm như thế lội bạn đi nhỉ. ไดาเนี่หนวยางวงเฮานงาเดียวถุงนึ่งฮะกินูอคนและบงเฮานี่นี่น่่ะหน่วยเฮียงกันเยงามแท้มาซุกอค่อยมาซุกซุกหมดบ่มีจะได้มาุกนาหน่วยน้อยๆนี่อูกเิมอยู่เหตุงานแล้วก็กินแลวเนาะ

บุหุจักเพื่อนสิเก็บไปใส่ไปให้ nhà ปะให้ nhà น้องมอสปะทำ้าเดียวทำงานได้ถุงหนึ่งช้องกันี่มันชุกหมดแล้วเนาะชุกไปแล้วมอสนาวาแม่ม่ต้องเห็นบางหมวงกวนมันคือบทสั่นลงมันลายให้มันอิ่มอิ่มให้มันอิ่มจังเห็ดให้มันอยากเปื่อยพุ่ณมันมันมันกหวานเลยสิ Nó Cái này bài hát, bữa ăn nhiều chút. Bye. Hãy mất tạm biệt. Một tạm biệt. Hãy mất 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 tạm biệt. Hãy Hãy mất tạm biệt. เด้อมนี่มันกินสมแด่ตลอดนะพี่น้องเยมันคืนกับลุกมากินกลางเวีนกับนอนกลางเวีนกับนอนกินกลางเวีนกันอนกินกลางคืนนะลูกมอนี่ก็เอคนโสดทอคนโหดคนโหดเอกินต้นไหมตั้งตเอ้าอีกบ่งนึ่งเะ่ากินมอมดเนาะอือมกามมานำมอดเอา ม่วงม่วงม่วงยังพะม่วงม่วงปุ๊บบ่ป้าม่วงมากินก่อมวงมันมากินอ่อยเห็นนี่แน่อันเดินทางเลยพี่น้องเอ้ยม่ือจ้อยสายอมยิบ่แม่นอกค่ําทุรีเด้พี่น้องเพราะว่า่องเพิ่นือจ้อยสายอมามงไปา่นแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิอยู่บ่อยู่เนาะอยู่บ่อยู่ก็แม่นว่าเอาให้ผู้อยู บอกได,ด้เพียงเดียวเจ๊เจนเอาใส่เวลาในการขี่รถมาตอนนี้คงกระไรช้านิบี่วิจะใก,กล้จกใกล้อีกน้องเลยเวลาในการขี่รถมาเนียนบ่อยู่อยู่เด้อยใครนีนดำบ่ดนะออมีไปยังมั้ยอ๋อแล้วพี่น้องใส่เวลามานี0วิเจ๊บุ๊มมีคนอยู่บุ๊มมีคนอยู่ขับไปแล้วใครอีกเงิน ทางเงื่อนไว้อยู่ก็ได้ชจอดช็อตเจอด,จอด,จอดหอดเลยพี่น้องเลยแต่ตอนนี้ยัง่เห็นคนเลยหนึ่งนาทีพอดีอ่ะคือมีคนโอ้เห็นแต่เกือบสองคูู

นอนไปนอนกับป okay. uh ุ oh. ๊กนอนนอนทราบว่าพุ่งกลางบุกแล้วบุกแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแต่ช่างชายเพียแคมช่างชายมีช่องเลยเพิ่นใช้เวลาในการตอบคอมเมนต์เด้อบอกซะจอยตอบเลยตอบคอมเมนต์เด้อบอกใช้หมูข่อยเต้หมูข่อย ม so ูกอ uh ๊อดขึ้ไปเห็นไ่ีอลไปทางใดนอนบดินไปหาไก่ไปไปไทคีบยู่ไส่บ้านหอยม่วงไปไทคีบยังบ้านหอยม่วงเออเดรสีไปครับเล้าบอฮอฮะ ไอ้เจียพ่นนอนพี่น้องเ้ยช <in> <play> ูลูกมาูสมือเตือเพียแห้งตงใจจ้พิ่นไปใ่มานอนนั่งขะนั่งเวียนกอนยกบาท บ่ายากนอนบ่สบายอีพี่น้องขาดซองหนึ่งเด้อพี่น้องเลยบ่ช่องเบานั่นเนาะพี่น้องเออคือมันจังหาง่ายก็เลยก็ใช้ก็ติดตามเนึ่เด้ออย่าลืมพี่น้องน้องเคยจะจอยเราซีช่องเพิ่นเบานั่นตะกี้นั่นช่องนั่นนั่นเนาะนั่นนั่นมันมาจากพัดหู มันอน <ITA> าโพดบบนี้เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นเบานั่นบอเปลี่ยนแล้วพี่น้องเป็นเบานั่นอือตัวนี้แน่นอนแล้วคนที่ตามตัวนี้หอดอลไร100ลายนี่ผ่านแล้วคนที่ตามผ่านแล้วพี่น้องอย่าลืมซอยเสียซอยด้านเนาะสองนั่นช่องเบานั่นแล้วก็ช่องแซวจอยสายอมหนึ่งพันก คนอืมคนติดตามมาผ่านแล้วยังเหลือแต่สมงองยังเหลือแต่สมองพี่น้องเลยยิงสมองมันคือรุดลงเลยเลยนาะบ่ได้มันบ่รุดมันก็เพิ่มขึ้นตลอดสมองสมมติม,มันคนละแบบมั้งนอนออพี่น้องเอ๋ยช่วงใจเพี่ยแค้มแห้งห้อย น้องดำคือจ่ดจีจอดจีแท้ตนนะฝนนะสัตไปผูพี่น้องเลือยนดน้องดำารนับนรรยากาศข้างนปกเก้เม่ออยู่ห้องบต่นประตูก็บห้องปิดให้เลยวันนี้เปิดเลยเลยการรับรอมบาท กินข้าวกับยังอันน,นี้เบ,บาเบาหนัน่นกินข้าวกับยังผัวไม่คือนุน,น,นเออไปไปใต้การกับลูกมันเออได้ลายบ่ได้ประมาณถัวยนึงนี่แหละไปทางใดนะได้การเถ่านี้มันกะนุนใหญ่หรือมันมันกะนุนแดงหน่อยนี่มันกะนุนแถวกุคามนี่นะออนกุคามอ่หน,นึ่งว่นาเป็นการมันกะนุนแดงใหไ่ก้างเขาเด็กคนนี้ต้องแปดมองไปแล้วมากนี่เจ๊คือนอนเถอะจ้ะ ว่ามีเหี้ยกวก็เลยนอนคลิปนึกเศร้าอืิลงเพิ่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องบ่ได้จั่นบ่ได้ให้เบิ่งนําบ่เวลาลงยังบ่ทันไยู่ซอืงบ่ให้เบิ่งเลยลุงๆมาเบิ่งโลดก็ให้เราเบิ่งอยู่อ่ะแมันคือเฮ็ดเป็นแต่ว่าเขียนเขียนบ่เป็นก็เว้าเเอาว้าเอาเออมันมีหม่องเว้าเอาเฮาก็บคนไปหาเบิ่งเว้าว่ะมันคือไงมันคืออะไรกระยามัน มีมีหมองเวาเอาวาวเอาก็ได้เอาเขียนมาเป็นก็ได้แต่ว่าคือว่าแล้วมันบัดเพอไปขันโคชามันมีลายขันตอนอย่างแต่เห็ดเป็นเรื่องอื่นแต่กันเบิ้งตลอดมันก็สิเป็นอยู่เนาอยากสอนชอจอยเนี่ยนะพี่น้องให้่นเห็ดเป็นมันลงเธอะวอยู่เนาะแต่ว่ายากเนาะ ญาติพี่น้องบริอุทผู้เฮ็ดยูทูปอ่าคือไ่าอยู่พ,พุ่นงงนี่แหละคล้ององินเมีเยได้ซะอ่าวผ่ากันไว้ย,ยังไงให้เขาผาาไปชนีแล้วขึ้นมาอ้าวลูกไปแล้งามโตอ,อ้ขาดตอนวา่าสิด้ล้มนะคิดว่าสิด้ล้มอีกโอ้ยคาดนั้นนะฮิบอบอกลดบอกให้เขาผ่าขึ้นมาให้ด่นดนโดนลด ชั้นบ่ได้เด้นี่มันผ่านแล้วคือว่าสะมม่งกับผ่านเแล้วเฮยเจิดไม่อีกเลยดําบอว่มีพายุเฮือนได้ยู่แต่เ <laughs> ราเจ้าถามผ่านที่ทว่าดนนได้ใช่เัเนาะได้ใช่นะได้ใช้ปสสาวะแล้วนนสัตว์ตัวอ,อ,อ,อย่าฝา <ขอ S 2> มืออ่าเามือสวัสดีครับพี่ข้ากันเมื่อว้ว่า

อย่าลืมกดไลค์กดแชกดติดตามสองน้องสาวลาแล้วก็เคยลาพี่น้องขอบใจสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิง่งเพิ่นพี่อะไรไเพิ่นนอนพี่น้องพอกันคลิปนาพี่น้องสบายดี